เพลง เพลงล็อกอ่ะ
อืม
เอ๋
เอาไปนะครับเมื่อกี้ไม่นับ
เมื่อกี้ไม่นับนะ
อืมในรังแม่มด
โอ๊ย
หายอือหือ
เดี๋ยวข้าจะพากเอง โอ้ย นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย นั่นมัน ว้าว ว้าว เฮ้ย เฮ้ย นั่นมันหัวตู อืม
โตแม่ เชียเลยวะ มาที่นี่ได้ไงฮะ อืมพวกมึงต้องมาสู้กับกู
เอาเหรอ
นั่นก็คือการเต้น
อืม
เพลงมา ได้เลยเพื่อน แต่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 
โอ้เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ยมึงไปก่อนเลย
เฮ้ย
อืมเต้นให้มึง
เอาเลยเพื่อน นี่ โอ้ย เยี่ยมเลย เฮ้ โยโยโย่ what's up man เนาะเพลงเทพดีนะ โอ้ รับโยเฮ้ย
แต่ นี่ตากูเลยใช่ไหมนี่เป็นสเต็ปเทพเนี่ย นะ
อ๋อ
อันน่ะ
ดูดิ เอ้ย กูเทพกว่าเว้ย เอออ่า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 เฮ้ย โยนยาอะไรให้ตูเนี่ย
เนี่ย
โยนยาใหม่ดิ
เนี่ย เนี่ย
ได้เลย นี่ละกัน เอาสิเพื่อน โอ้โหโห นี่มัน
เนี่ยเป็นเทพเป็นเทพเนี่ยสเต็ป
เฮ้ยเฮ้ย กูมาเต้นด้วยดิ เอ้ย
เนี่ย
เทพดีอ่ะ
มึงใช้สเต็ปนี้กูก็ใช้
ง้อมาเลย ชุดทำงานก็ไม่ว่า
กำนำสไตล์อ่ะกูก็กำนำ
<laughs> กำนันแล้วไง อันนั้นมันเพลงล็อกโอ
เนี่ยโคตรจะเจ๋งเล้ย
ย เฮ้ย มันทำอะไรกันวะ
อืมเนี่ยเนี่ย
นี่ดูกูสกอนเออ
กูเทพกว่า
เพลง ตึง เฮ้ย เย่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 วิวเย่ โยโฮโฮ เย้เฮ้เฮ้บินได้ โอ้ย โอ้ย เหนื่อย
เออมึง เฮ้ย แกใช้น้ำยาของฉันเหรอ ไปเลยไปเลยไป ทางออกอยู่ข้างซ้ายนะ
โอ้ย เฮ้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ย เต้นกันเถอะ โยโย่ ขอจบ
คลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
คลิปเป็นเพียงเท่านี้อีอีบาย